สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมนะครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีนะครับ สี่คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้ครับมีมวยรอบปูนเสือเป็นนัดของสายดีนะครับก็สองคู่แรกก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์นะครับก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยทั้งสี่คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ คู่แรกประจำรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นสายดีนะครับคนชนะก็ไปเจอกันเองนะครับส่วนคนแพ้ก็มาเจอกันเองก็สองคู่สี่คนนะครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าพบกับเจ้าก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่เป็นนัดของสายดีเหมือนกันนะครับ ยามาลักกี้บันเทิงพบกับเจ้าพายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานาราย หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับแก้มือล้างตากันครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตมาเข้าเวรแทนเจ้ามนพระรามนะครับพบกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ คู่ที่ สี่คู่เอกประจำรายการครับเก้าล้านสอจอแดนระยองครับพบกับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยไทยเจ็ดสี คู่แรกเป็นมวยรอบบุญเสือครั้งที่ยี่สิบสี่เป็นนัดของสายดีนะครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้า พบกับก้องมีชัยกิจเมืองนนท์นะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าหรือว่าลูกหมู่ห้านั่นแหละครับมวยตัวนี้ก็หรือว่าทอเพชรชอนครับมวยจาก เจ้าอาจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ซ้อมอยู่ที่เกียรติหมู่ห้าวัยยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่าครับก็เข่าครบเครื่องครับต้นๆก็เล่นฝีมือได้มีจังหวะดักเตะดักถีบดักแทงวงในก็เหนียวหนึบนะครับได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยหายไปนานครับไปต่อยอยู่ที่ ภาคใต้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับช่วงนี้ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีชนะเพชรนิพนธ์แปะสายสี่ที่จังหวัดสุราษฎร์ช่วงเดือนกรกฎาคม แพ้คะแนนเจ้าเหยี่ยวขาวภูเก็ตไฟท์คลับครับที่สนามมวยสิงห์ป่าตองนะครับที่ภูเก็ตช่วงเดือนสิงหาคม ล่าสุดชนะแพ้คะแนนนำขบวนพอหอมกลิ่นที่จังหวัดพัทลุงครับสิบหกตุลาคมที่ผ่านมาอย่างที่ผมเคยให้ทัศนวิจารณ์ไว้นะครับช่วงนี้เขาก็ไปต่อยมวยสมัครเล่นก็ได้เหรียญมาแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่หายไปเดิมทีก็ขึ้นรายการไว้จะต่อยกับเจ้า เพชรกำนันนะที่ราชดำเนินแต่ว่าประสบอุบัติเหตุก็แจ้งถอนไปก็พักยาวเลยรอต่อยมวยรอบปูนเสือนี่แหละ ส่วนคู่ชกก้องมีชัยกิจเมืองนนท์ววันนิมิต สิทธิ์หมอลำบุญครับไฟนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์หมอลำบุญนะไม่ได้อยู่จิตเมืองนนท์นะครับมวยร้อยเอ็ดซ้อมอยู่ที่สิทธิ์หมอลำบุญสิบหกปีร้อยหกสิบห้าเป็นมวยขวามวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกครับ มี ต่อยที่เมืองกรุงไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมก็หายไปนานครับไปเคลื่อนไหวอยู่แถวภูธร ก้องมีชัยเนี่ยหลังๆก็มีชนะยกห้าเจ้าภูผาดาบหานยิมที่ชัยภูมิพฤศจิกายนปีหกเจ็ด แล้วก็มา ชนะยกสองครับ แหวนเพชรอึ่งอุบลที่ขอนแก่นธันวาคมปีหกเจ็ด ล่าสุดชนะคะแนนเจ้าภูผาดาบหานยิมที่จังหวัดอุดร ยี่สิบแปดธันวาคมปีหกเจ็ด ช่วงนี้ก็ไปต่อยที่ภูธรจะเป็นส่วนใหญ่คือก้องมีชัยตัวเนี้ย ถ้าใครได้ฟังผมวิจารณ์นะ ก้องมีชัยตัวนี้เขาจะเป็นประเภทพระเอกภูธรอะแต่ว่าเข้ามาต่อยในเมืองกรุงส่วนมากเขาจะแพ้ คือเป็นเป็นประเภทที่ต่อยภูธรเนี่ยถือว่าเก่งมากชนะบ่อยต่อยกับใครก็ชนะแต่พอกลับเข้ามาต่อยในเมืองกรุงเนี่ยก็แพ้พอแพ้ในเมืองกรุงกลับไปต่อยทำฟอร์มใหม่ที่ภูธรก็ชนะชนะมาเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาต่อยในเมืองกรุงก็แพ้อีกจะเป็นสไตล์นี้คือย้อนไปฟอร์มหลังเนี่ยไปย้อนดูได้เลยต่อยในเมืองกรุงส่วนมากจะแพ้เยอะกว่าชนะ ก่อนหน้าเนี่ยแพ้ สามสี่ ไฟต์ติดนะก่อนที่จะหายไปต่อยที่ภูธรเนี่ย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วน้ำหนักสอบครับ ฝ่ายแดงตอนเช้าเนี่ยสอบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด เกิน ศูนย์จุดแปด ครับก็ไปวิ่งลดน้ำหนักทำน้ำหนักกลับมาชั่งใหม่เหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ครับหายไป ศูนย์จุดสอง ก้องมีชัยครับเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด น้ำหนักหายไป ศูนย์จุดสอง เลย ก็เหยียบตาชั่งผ่านในครั้งเดียวนะครับน้ำหนักสุดท้ายในเท่ากัน รูปร่างช่วงชก อยู่ที่ทางด้านเจ้าราชศักดิ์แหละครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นถ้าดูกันลึกๆแล้วเนี่ยรวมๆภูธรด้วยนะ ก้องมีชัยตัวนี้ก็ต่อยมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าการผ่านมวยราชศักดิ์เนี่ยเขาจะผ่านตัวดีๆมาเยอะกว่านะ เขาจะผ่านมวยเกียรติดีๆมาเยอะกว่า สมัยก่อนก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของพลังใหม่แหละ คู่นี้ก็เป็นการเข้ามาต่อยในเวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นไฟแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับเลทเปิดอยู่ที่ ราชศักดิ์เป็นต่อในราคาสิบเก้าคู่นี้ผมก็ชอบที่ราชศักดิ์แหละชอบความใหญ่ความยาวครับต้นๆก็เล่นฝีมือได้ดักถีบดักเตะดักแทงไปเรื่อยต้นๆนี่คุมกันหมัดกันเตะขาต่อยหมัดประกันหมัดอย่างเดียวต้นๆสามยกกดไม่ลงสี่ห้าเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงขย่มตีอาศัยรูปร่างช่วงชกความใหญ่ในบทเข้าไปผมมองว่าปลายๆไม่น่าจะต้านเจ้าราชศักดิ์อยู่ คู่นี้ชอบที่ราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้านะครับจะชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ คู่ที่สองครับยามาลักกี้บันเทิงพบกับเจ้าพรายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือสายดีเช่นกันครับก็คนแพ้อ่าคนชนะก็ไปเจอกันกับคู่แรกอ่ะสลับก็เป็นการสลับคู่กันนะครับถ้าคนแพ้ก็ไปเจอคนแพ้ ยามาลักกี้บันเทิงครับมวยจากสตูลมาซ้อมเกียรติเพชรได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยจังหวะฝีมือนอกได้ในดี แพ้สกาสิทธิ์เจเมครับที่ตูปะเตมีธันวาคมปีหกหกแล้วก็ไปต่อยที่สงขลานัดหนึ่งนะครับชนะเจ้านิวแสนชัยล่าสุดก็มาแพ้นอกยกสามคู่โชว์ในวันนี้ครับพายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายที่ราชดำเนิน สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกพายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายมวยระยองครับซ้อมอยู่ที่เทศบาลตำบลพระพานารายที่จันทบุรีครับสิบห้าปีครับรุ่นน้องหนึ่งร้อยหกสิบห้าซ้ายฝีมือจัดเลยหมัดศอกคมมากตัวเนี้ย ชนะเพชรเอกสอจิตประเสริฐที่ช่องเจ็ดแพ้ยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมที่ช่องเจ็ดครับแล้วก็มาชนะยกสามหมีสี่สองลักกี้บันเทิงหรือว่าเจ้ายามานคู่ชกในวันนี้แหละครับที่ราชดำเนินสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ นะครับลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนคู่ชกครับพายพยัคฆ์มาเหยียบครั้งเดียวผ่านครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง คู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุด ต่อยกันมาที่ราชดำเนินเนี่ยขึ้นมาวันนั้นต้นๆเนี่ยขึ้นมาแลกกันสนุกเลยทั้งหมัดทั้งศอกแต่ว่าราคาบรรยากาศเนี่ยยามาเนี่ยเขาจะดีกว่าเพราะว่าอยู่ในเครือของทีมงานคนจัดวันนั้นบรรยากาศก็ไหลเล่นไหลต่อไปถึง เจ็ดสี่สองหนึ่ง ปล่อยตัวยกสามก็ราคากำลังจะวิ่งเลยครับ เจ็ดสี่สองหนึ่ง เพราะว่า เดินจับปั้มตีวงในเนี่ยดูได้เปรียบ เจ้าพายพยัคฆ์ชัดเจนเลย วงในเนี่ยล็อกคออยู่เลยแต่ว่าจังหวะไล่แขนจังหวะ คือ จังหวะแรกกันอะจังหวะไล่แขนจังหวะนัวเนียกันน่าจะเป็นช่วงที่เจ้าพายพยัคฆ์เนี่ยฟันศอกนะ ฟันศอกหรือว่าต่อยหมัดนี่แหละตอนแรกก็ล่วงลงไปกรรมการนับแปดครับ ได้นับแปดคำนะครับวันนั้น แล้วพายพยัคฆ์ก็มาไล่ยำจนชนะน็อกในยกที่สามนะครับวันนั้นก็คู่ขี้สูสีครับก็อีกคนนึงก็ ยามานก็บู๊แหละครับเป็นมวยที่เปิดเกมเดินบู๊เดินชนท่าทรหดดีวงในถามว่าไฟล่าสุดดีกว่าไหมก็ดูเหลื่อมๆหรือว่าไฟนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าพายพยัคฆ์เนี่ยยังไม่ไล่แขนขึ้นคอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าวงในวันนั้นดูเสียเปรียบเจ้ายามานอยู่พอสมควรแต่จังหวะระยะประชิดจังหวะอาวุธคมเนี่ยพายพยัคฆ์ตัวนี้ถือว่าลุ้นได้เลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ อย่างที่ผมบอกน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ย ยามานลด ศูนย์จุดสี่ ส่วนเจ้าพายพยัคฆ์ขาด ศูนย์จุดสอง คู่นี้ผมยังชอบไปที่พายพยัคฆ์นะชอบอาวุธคมครับชอบศอกชอบจังหวะ หมัดศอกซ้ายเนี่ยอันตรายมากๆยามาเนี่ยเป็นมวยบู๊ไฟล่าสุดดูหลวมๆนิดนึงอ่ะเดินเข้ามาจะเร่งจะจับปั้มตีวงในวันนี้ผมมองว่ามีสิทธิ์โดนศอกหงายท้องอีกเพราะว่าพายพยัคฆ์ตัวนี้เขาประเภทฝีมือจัดซ้ายหนักซ้ายแรงแล้วก็ซ้ายคมด้วยผมมองว่าลุ้นได้นะราคาอาจจะแพงหน่อยไม่ต้องรีบเพราะว่ายามาเนี่ยเป็นมวยคนจัดเดี๋ยวจะมีราคาตื้นๆแน่นอนชอบไปที่พายพยัคฆ์ครับ เรียนไหลต่อพายพยัคฆ์สามสองเลยนะถามว่าแพงไหมค่อนข้างแพงครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกยอดกุมารรถสวยจ่าเจตพบกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นหนึ่งร้อยอ่าร้อยห้าปอนด์นะครับปรับน้ำหนัก ยอดกุมารมาเข้าเวรแทนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันรู้ตัวสามวันนะครับยังไม่มีรายการเห็นว่ามีรายการเกือบปลายเกือบอยู่เกือบสิ้นเดือนเลย ช่วงประมาณกลางเดือนไปสิ้นเดือนน่ะ มวยจ่าเจตครับมวยอุบลซ้อมอยู่กับจ่าเจตนะครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นมวยบู๊เตะต่อยรุนแรงครับเดินบู๊เดินชนนอกได้ในดีท่าทรหดหัวจิตหัวใจเกินร้อย ชนะยอดบารพีสิงห์จตุรัสที่อ้อมน้อยชนะซูเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่ช่องเจ็ดครับ ล่าสุดเนี่ยแพ้วายุน้อยพอหอมกลิ่นนะที่ ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นนกเขาม้อยนกเขากมสิบเอ็ดหรือว่าเจ้าออฟไซด์หัวลงน้ำแข็งครับ มวยชุมพรซ้อมพอหอมกลิ่นครับยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวการยืนระยะมั่นคงมาตรฐานเป็นมวยตัวยืนในรายการด้วย เคยชนะมาอีกนะครับ ชนะยกสองเจ้าหยกมังกรเปิ้ลนครที่ราชดำเนินเพิ่งกลับมาไฟแรกครับไปต่อยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีครับวันนั้นดักเสียบน็อกเลย ชนะคะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตที่ช่องเจ็ดสีมาต่อยที่ช่องเจ็ดแล้วครับวันนั้นเดินตั้งแต่ยกแรกยันยกห้าไม่มีหมดเลย ล่าสุดแพ้เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทาครับหรือว่าสอจารุวรรณครับที่อ้อมน้อยยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับแต่มวยเนี่ยแพ้กันขาดลอยสู้กันไม่ได้เลยโอ้ผมก็ยังงงเหมือนกันนะไฟล่าสุดคือต่อย ต่อยไม่ดีอ่ะไฟล่าสุดอ่ะ คู่นี้เจอกันมาที่ช่องเจ็ดสีเป็นทางด้านเจ้าวายุน้อยพลิกเอาชนะคะแนนมาได้ต้นๆสามยกยอดกุมารไปก่อนเปิดเกมเดินบู๊เดินชนวันนั้นก็แลกกันสนุกดุเดือดแล้วครับต่างคนต่างแลกต่างออกอาวุธกัน ส่วนมากเนี่ยอ่านว่าวายุน้อยจะหมดแต่ว่าไม่หมดวันนั้นก็เป็นทางด้านยอดกุมารเนี่ยหมดไปเองช่วงยกสี่ น้ำหนักยอดกุมารมา หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง ครับลดไปปอนด์กับอีกจุดหนึ่งส่วนเจ้าวายุน้อยเนี่ยมาหนึ่งร้อยห้านะครับเรทเปิดวายุน้อยเป็นต่อห้าสี่คู่นี้ก็ไปที่มวยตัวยืนในรายการและการขนาดวันนั้นไม่มาแทนยังหมดเลยวันนี้มาแทนอีกผมมองว่าไปปลายไม่น่าจะต้านวายุน้อยอยู่ออกไปที่มวยตัวยืนในรายการนะครับ คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองพบกับพรเสน่ห์สภูวิพัฒน์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเจ้าเก้าล้านสจแดนระยองครับโรงเรียนตากสินระยองตัวเดียวเดียวกันนะครับหรือว่าเกียรติลุ่งโลดมวยจันทบุรีซ้อมอยู่ที่ตอสุรัตน์ยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสูงยาวครับเป็นมวยขวาฝีมือเข่าต้นๆก็เล่นฝีมือได้วงในคว้าคอล็อกรัดมัดตีที่สำคัญศอกอันตรายมากๆชั่วโมงนี้ ชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ราชดำเนินชนะยกสามดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่องเจ็ดล่าสุดไปต่อยรายการใหญ่ชนะยกสามมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่ราชดำเนินยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกพรเสน่ห์สภูวิพัฒน์ครับหรือว่าสอเทียนโพขุนเข่าตังเมมวยนครศรีซ้อมสภูวิพัฒน์ ยี่สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรุ่นพี่มวยขวามวยเข่าหมัดศอกอันตรายช่วงนี้ร่างกายดู drop ๆลงไปโดนหนักๆแรงๆมียุบมีย่นมีแผ่วเหมือนกัน ชนะจมวกเพชรแอสสันป่าตองที่สวนสยามวันนั้นจมวกเพชรไม่เดินครับถ้าเดินก็มีลุ้นแหละ แล้วก็มาแพ้คัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ช่องเจ็ด แพ้น่ารักปอประจักษ์ที่ เวทีมวยเพชรบัญชาครับยี่เมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาดูร่างกาย ผมยังมองว่าร่างกายวันนี้เป็นรองเจ้าเก้าล้านนะ ร่างกายเจ้าพรเสน่ห์วันนี้เป็นรองเจ้าเก้าล้านหลังๆโดนแล้วมียุบมีอาการอะมีแผ่ว เมื่อเช้าน้ำหนักเนี่ยมาเท่ากันเลย หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ครับน้ำหนักขาดทั้งคู่เรทเปิดเก้าล้านเป็นต่อห้าสามเจ็ดสี่วันนี้ก็ยังชอบไปที่เก้าล้านแหละฝีมือตีนนอกในเก้าล้านดีกว่าวงในก็ไม่เป็นรองระยะประชิดมีศอกด้วยสภาพร่างกายก็ดีกว่าเสียสีปะทะกันไปแล้ววันนี้ชอบไปที่เก้าล้านครับวันนี้ผมชอบมากนะราคานี้ถือว่าน่าเล่นน่าวัดเลย จะชนะพรเสน่ห์สอภูยพัฒน์ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาววันนี้ไปที่คู่แรกครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าหรือว่าลูกหมู่ห้าจะชนะก้องมีชัยกิจเมืองนนท์ก้องมีชัยไปซ้อมอยู่ที่สิทธิ์หมอลำบุญนะครับต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดจริงอย่างที่ผมบอกต่อยต่างจังหวัดเนี่ยเก่งมากเข้ามาต่อยในเมืองกรุงทีไรเนี่ยส่วนมากจะแพ้ตลอดสามยกกดลงไหมล่ะถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมมองว่าไปปลายเสร็จเจ้าราชศักดิ์ราชศักดิ์วันนี้ขอให้ต่อยตามเกมสามยกไม่ต้องรีบออกตั้งรับคุมไว้ค่อยเดินสาม สี่ ห้าวันนี้ผมมองว่าไปปลายเสียบกระจายครับ ส่วนห้าดาววันนี้ไปที่คู่เอกชอบไปที่เจ้าเก้าล้านสจแดระยองใหญ่ยาวแล้วก็ฟอร์มสดสภาพร่างกายดีกว่าครับชั่วโมงนี้ผมมองว่าหลังๆในพรเสน่ห์เนี่ยดู drop ลงไปเยอะเลยวันนี้ก็ช่วงชกก็เป็นรองด้วยวันนี้ผมมองว่าเป็นมวยที่น่าเล่นมากๆนะเจ้าเก้าล้านจะชนะทางด้านเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่แรกชอบไปที่ ราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าคู่สองชอบพายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายคู่ที่สามชอบที่วายุน้อยพอหอมกลิ่นคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการคู่เอกก็เก้าล้านสจแดระยองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับ